ดรธานีของเราร่วมการประชุมเตรียมความพร้อมรายงานความคืบหน้าการจัดงานมหกรรมพืชสวนโลกต่อคณะกรรมการณประเทศโปแลนด์ นายณัฐพลวิถีรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีเป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการรายงานความคืบหน้าประจำปีในการประชุม ALPH สองพันยี่สิบสี่ ที่ประเทศโปแลนด์ณห้องประชุมคำชะโนดศาลากลางจังหวัดอุดรธานีผ่านระบบออนไลน์ Zoom Meeting โดยมีนายเจนเจตเจนนาวินที่ปรึกษาผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีนายศักดาเกตแก้วรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพร้อมผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องร่วมรับฟังการประชุมสำหรับการเตรียมความพร้อมการรายงานความคืบหน้าประจำปีในงานการประชุมที่ประเทศโปแลนด์ซึ่งประกอบไปด้วยแผนการนำเสนอความก้าวหน้าโครงการแผนการขนส่งรายละเอียดงบประมาณแผนการส่งเสริมการตลาดและกิจกรรมกลุ่มเป้าหมายผู้เข้าร่วมงานและแผนการควบคุมผู้เยี่ยมชมงานแผนงานอาสาสมัครการกรอกข้อมูลในระบบ วีเทค นะครับรายงานความคืบหน้ารายเดือนกรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด การเตรียมข้อมูลจัดทำความก้าวหน้าโครงการต่อสมาชิก ALPH ในงานประชุมที่ประเทศโปแลนด์ในวันที่ สี่ กันยายนนี้พร้อมได้นำเสนอผู้ประสานงานหลักและรายงานผลการดำเนินงานมหกรรมพืชสวนโลกจังหวัดอุดรธานีเพิ่มเติมก็มีพันโทวรายุติวัฒนสุวรรณประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดอุดรธานีและผู้แทนกรมวิชาการเกษตร
ข้อมูลการพัฒนาจังหวัดงานการจัดประชุมและนิทรรศการนะครับ ท่านที่สองครับผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยทททสำนักงานอุดรธานีนะครับ ท่านที่สามผู้อำนวยการสถาบันวิจัยพืชสวนและกรมวิชาการ
โอมาทาง ที เซม นะคะก็จริงๆวันที่ สิบเจ็ด เนี่ยเราจะต้องกรอกในแบบฟอร์มตัว speaker permission นะคะแล้วก็ ต้องกับคุณเอเรนานะคะที่เป็นตัวแทนของ ALPH นะคะ เวลาบ่ายสองนะคะเราก็จะข้อมูลที่ทางเราจะต้อง